อย่างที่บอกไปนะครับว่านอกจากในเรื่องของเส้นสายการบินตรงมาแล้วเนี่ยนะครับประโยชน์ครับจากการที่มีสายการบินนะฮะแล้วก็การที่ไทยและก็ซาอุดิอาระเบียมีสัมพันธภาพที่ดีขึ้นเนี่ยนะครับโอกาสและประโยชน์เก้าด้านหลังจากสองประเทศนี้ครับคือไทยและซาอุดิอาระเบียได้ฟื้นความสัมพันธ์ครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการท่องเที่ยวที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะครับนอกจากนี้ยังมีด้านของแรงงานและก็ด้านของการศึกษาด้วยครับ ความพยายามของรัฐบาลไทยที่ฟื้นความสัมพันธ์ไทยซาอุดิอาระเบียมาอย่างต่อเนื่อง ยาวนานถึง สาม ทศวรรษนะครับกระทั่งประสบผลสำเร็จ โดยหลังจากนี้จะมีความร่วมมือตามมา และก่อให้เกิดโอกาสและประโยชน์อย่างน้อย เก้า ด้าน ที่ทั้งสองประเทศจะได้รับนะครับก็ได้แก่ด้านการท่องเที่ยว เป็นโอกาสสำหรับการแลกเปลี่ยนการเยือนในระดับประชาชน ซึ่งจะนำไปสู่การขยายความร่วมมือในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเบื้องต้นครับคาดว่าจะสร้างรายได้ให้ประเทศไทยนะครับไม่ต่ำกว่า ห้าพัน ล้านบาทต่อปีครับ ต่อมาครับด้านพลังงานครับเกิดการร่วมวิจัยและลงทุน ทั้งในรูปแบบพลังงานดั้งเดิม พลังงานสะอาด และพลังงานหมุนเวียนครับอ่ะด้านแรงงานกันบ้างนะครับ ไทยมีแรงงานที่มีฝีมือและกึ่งฝีมือที่มีศักยภาพจำนวนมาก ที่จะช่วยสนับสนุนโครงการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานรูปแบบต่างๆในวิสัยทัศน์ซาอุดิอาระเบียคริสตศักราช สองพันสามสิบ นั่นเองนะครับ ด้านอาหารที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะฮะว่าประเทศไทยของเราเนี่ยเป็นครัวโลกครับ อุดมสมบูรณ์ด้วยผลิตผลทางการเกษตรประมง รวมถึงอาหารฮาลาลนะครับ ซึ่งไทยมีศักยภาพในการผลิต และพร้อมส่งออกให้แก่ซาอุดิอาระเบีย รวมถึงผ่านซาอุดิอาระเบียไปยังประเทศอื่นๆในภูมิภาคนำมาซึ่งโอกาสอย่างมหาศาลสำหรับผู้ประกอบการด้านอาหารไทยนั่นเองครับ
มาดูอีกด้านครับ อย่างเช่นสุขภาพหรือ medical hub นั่นเอง ไทยคือศูนย์กลางทางการแพทย์ที่ชาวต่างชาติ นิยมเดินทางมาท่องเที่ยวเชิงสุขภาพในไทย แน่นอนครับว่าในคราวนี้เองเป็นโอกาสที่จะเกิดการขยายตัวการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ และความร่วมมือทางด้านการแพทย์ได้มากยิ่งขึ้น ด้านความมั่นคงซาอุดิอาระเบียเป็นประเทศอิสลามสายกลาง มีอิทธิพลสูงนะครับในกรอบองค์กรความร่วมมือด้านอิสลามหรือ โอ ไอ ซี สามารถมีบทบาทส่งเสริมการแก้ไขปัญหาในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ อย่างยั่งยืนตามแนวทางสันติสุข ด้านการศึกษาและศาสนา ที่ผ่านมาครับซาอุดิอาระเบียในทุนการศึกษาแก่นักเรียนไทยมุสลิมอย่างต่อเนื่อง และซาอุดิอาระเบียยังมีความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี นวัตกรรม พลังงานสุขภาพ การวิจัยทางทะเล การก่อสร้าง เทคโนโลยีการป้องกันประเทศ ซึ่งจะทำให้ไทยเอง มีโอกาสขยายการแลกเปลี่ยนด้านการศึกษาระหว่างกันอีกมาก ด้านการค้าการลงทุน การกลับมาสู่ความสัมพันธ์ในระดับปกติ จะสร้างโอกาสและเปิดประตูการค้าให้กับนักลงทุนและ เอส เอ็ม อี ไทย สุดท้ายครับ ด้านการกีฬา จะเป็นโอกาสอันดีในการสร้างความร่วมมือทางการกีฬาของทั้งสองประเทศ ที่มีความสนใจในการแข่งขันและกีฬาต่างๆ ร่วมกัน